หากวันนี้คุณต้องเลือกมอเตอร์ไซค์สักหนึ่งคันเรามาดูกันว่าคุณเหมาะสมกับคันไหนมากกว่ากันครับ โอเคครับ ว่ากันด้วยเรื่องของรูปทรงและขนาดมิตินะครับดูแล้วจากสายตาเนี่ยเอาพอกันเท่ากันแนวทางการดีไซน์รูปทรงอันนี้จะออกทรงไปทางเท่เลยดูล้ำสมัยมากกว่าสำหรับในรุ่นนี้นะครับจริงๆก็มีดีไซน์แบบคลาสสิกด้วยสำหรับตัว Honda แน่นอนว่า Vespa ก็จะไปทางคลาสสิกย้อนยุคอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยโช้คหน้าอันนี้เป็นแบบโช้คคู่ส่วน Vespa นี่เป็นโช้คอัพแขนเดียวนะครับฝั่งนี้จะไม่มีแกนโช้คลงมาตรงนี้ไฟหน้าเป็น LED คันนี้ก็เป็น LED เช่นกันไฟเลี้ยวด้านหน้ามีครับส่วนสูง ดูแล้ว ถ้านั่งโอเคครับชมคันนี้บ้าง พอกันถ้านั่งเหมือนกันครับเรื่องของเครื่องยนต์150 กับ 160 cc ต่างกัน 10 cc ครับเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยทางฝั่ง Honda จะทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนส่วนเรื่องของวัสดุแน่นอนครับตรงนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กซึ่งเวลาเราทำสีเนี่ยเหมือนรถยนต์เลยเวลาเราล้มเนี่ยอย่างพวกนี้จะเป็นพลาสติก ABS น้ำหนักจะเบากว่า หาเปลี่ยนได้ง่ายกว่าครับราคาเวลาเปลี่ยนตอนซ่อมเนี่ยถูกกว่าเห็นแน่นอนอันนี้ถ้าล้มขึ้นมาเนี่ยมันบุบทำสีเนี่ยหมายความว่าเราต้องรื้อ เพราะข้างในมันเป็นโครงเปล่าๆเลยครับถอดทุกอย่างออกมาแล้วส่งชุดนี้ไปทำสีส่วนอันนี้ก็จะแกะทีละชิ้นส่วนอย่างเช่นชิ้นส่วนนี้ชิ้นส่วนนี้300 500 1,000ว่ากันไปครับถ้าเป็นเวสป้านี้ไม่ได้เลยชิ้นส่วนพลาสติกจะมีอยู่แค่นี้ครับ โซนนี้ครับ ด้านในนะครับแต่ว่าตรงด้านนอกเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยบางโคนพลาสติก ABS ตรงนี้เหมือนกันครับที่ชอบเป็นรอยกันสังเกตเวสป้าเลยเพราะว่าเวลาล้มเนี่ยส่วนนี้ โดนแน่นอนยังไงก็โดนหรือเวลาจอดตามห้างครับเวลาเสียบเข้าช่องจอดมอเตอร์ไซค์เข้ามาโดนทางนี้อย่างคันนี้เรียบร้อย1แผลกรุบๆอันนี้โดนไปแล้วต้องซ่อมน่าจะแผลนี้ 3,000 ต้องเคาะออกมาเหมือนรถยนต์เลยครับ พูดถึงเรื่องของการใช้งานแล้วเนี่ยถ้าโดยทั่วไปนะคันนี้สบายใจกว่าน้ำหนักเบากว่าอัตราเร่งดีกว่าบิดตอนปลายเนี่ยเดิมๆนะเดิมทั้ง2คันคันนี้วิ่งไป120คันนี้อยู่90ถึง100เท่านั้นครับค่อนข้างแตกต่างด้วยน้ำหนักรถด้วยแต่ว่าพูดถึงตลาดกลุ่มนี้น่าจะดีไซน์ล้วนๆเลยสำหรับผมนะ ดีไซน์ล้วนๆแล้วก็อาร์มเดี่ยวด้านหน้าครับกระแทกใจผมมากถือว่าเท่นะสำหรับผมสวยซื้อตรงนี้แต่ว่าอันนี้ไฟหน้าผมเอาไป wrap เพิ่มนะ wrap สีให้มันเป็นสีรุ้งๆนะเพื่อให้มันดูไม่จืดเกินไปไฟหน้า LED คมสว่างดีครับใช้ได้เลยตัวนี้ก็ LED เหมือนกันแต่ดูแล้วไม่สู้ตัวนี้นะยังไงตัวนี้มี2ดวงสว่างกว่าชัดกว่าแน่นอนพูดถึงระบบเบรกอันนี้ระบบเบรกจะมี combine brake ด้วยคือเราเบรกเนี่ยเหมือนเบรกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีการทำงานของเบรกด้วยซึ่งตัวนี้ไม่มีกุญแจชนะค่ะ กุญแจ wireless ครับ กุญแจธรรมดาครับ ดูสวิตช์ก็กินขาดละสวิตช์เปิดมาใต้เบาะอันนี้ลึกกว่าเวสป้าแน่นอนยกขึ้นไม่ได้นะครับไม่เหมือนเวสป้าก็จะมีชุดอุปกรณ์อันนี้น่าจะเติมหล่อเย็นไขควงธรรมดาเติมน้ำมันตรงนี้ครับ ก็พอกันนะแต่ยกได้ เครื่องยนต์หัวฉีดของ Honda เดินเบาสวยนะครับการดูแลรักษาง่ายนะอะไหล่ถูกซ่อมได้ตามร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยอะไหล่หาง่ายมากันที่เจ้าตัวนี้บ้าง Vespa Primavera 150 มี ABS นะครับคันนี้ก็สวยนะมันก็ดีไซน์คลาสสิกของมันทั่วไปโอ้อันนั้นล็อกเองเรียบร้อยครับอิจฉาจริงๆมี Wireless Key อยากได้บ้างต้องไปตัวใหม่ปีล่าสุดหน้าจอตัวนู้น Full Digital ครับส่วนตัวนี้เป็นดิจิตอลนิดนึงอ่ะมันแบบไม่รู้จะเรียกว่าดิจิตอลหรือเปล่าให้ดูมีเข็มด้วยสวิตช์คนขับซ้ายขวาสำหรับคนซ้อนนะครับคนซ้อนอันนี้สบายกว่ามากแล้วก็แข็งแรงด้วย เรื่องของนี่ครับขาเหยียบคนซ้อนหลังแข็งแรงครับอันนี้กินขาด 100% ซึ่ง หาไม่ได้ในคันนู้นครับ นั่งสบายครับเบาะข้างหน้าเหลือกว้างเลยครับข้างหลังโอเคครับมือเจิงมือจับใช้ได้ถนัดมือใหญ่ถนัดมือเต็มมือดีครับ เดี๋ยวโดดไปดูคันนู้นโป่งหลังครับมันอ้วนมาก มันต้องอ้าขามันจะนั่งไม่ถนัดเวลาขึ้นนะครับไม่มีขาเหยียบตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเหยียบไม่ได้ของเดิมมากับรถเนี่ยตอนซื้อรถเนี่ยไม่มีนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มแน่นอนว่าคุณต้องเสียตังค์นะประมาณ 2,000 กว่าบาทถึง 4,000 คุณจะซื้อถูกๆก็ได้ 800 900 แต่ว่าปัญหาหนึ่งเลยของคนที่ติดไปแล้วสำหรับอันถูกๆ 800 900 เนี่ยมันจะทำให้เฟรมตรงนี้ครับพลาสติกตรงนี้มันจะฉีก เพราะว่าเวสป้าเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้มีขาพักเท้าตั้งแต่แรกเหมือนกับคันนู้นนะครับเหยียบลงไปเนี่ยผมทำแบบคันนู้นอ่ะไม่ได้มันได้แค่วางเท้าเฉยๆครับวางเท้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปีนขึ้นเหยียบเนี่ยพลาสติกฉีกแน่นอนปีนอย่างเงี้ยปีนเหยียบอย่างนี้ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นเนี่ยต้อง วาดขาขึ้น แบบนี้เท่านั้นครับแล้วก็แค่เอาเท้ามาวางแตะแค่นี้ครับแล้วก็ในเชิงของสรีระการนั่งคนซ้อนท้ายเนี่ยมันจะรู้สึกเวอร์ๆหน่อยครับเวลารถเร่งเนี่ยเนื่องจากดีไซน์ตรงนี้ครับมือจับเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าเบาะมันจะไม่มีอะไรมาประคองตรงช่วงนี้เหมือนรถอย่างนั้นครับมือจับด้านหลังสำหรับคนท้ายเล็กมากเป็นเหล็กท่อนหนึ่งลองดูเราจะรู้สึกเวอร์ๆนิดนึงครับด้วยการดีไซน์ขาพักเท้าด้วยคันนู้นจะเหยียบและเต็มเท้ากว่ามั่นใจกว่าอันนี้ดีไซน์ออกมาเป็นอะไรตกแต่งเพิ่มแต่ว่ามันเหลือพื้นที่เหยียบได้จริงๆเนี่ยแค่นี้ครับระยะประมาณแค่3นิ้วแต่นั้นเราได้เต็มฝ่าเท้าครับมันจะรู้สึกมั่นใจกว่าแล้วก็เบาะข้างหลังช่วงหน้าเนี่ยเหลือสั้นครับเดี๋ยวเอาตลับเมตรมาวัดกันเลย ประมาณ70เซนครับ ประมาณ79ครับต่างกัน10เซนถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเวลามีคนซ้อนท้ายเนี่ยสำหรับคนขับเวสป้าเนี่ยเวลาที่คนขับเนี่ยเอาขาแตะพื้นจอดติดไฟแดงแล้วกำลังออกจังหวะที่ขาแตะพื้นเนี่ยแล้วเขาต้องดันเท้าไปข้างหน้าเนี่ยคนขับเวสป้าเนี่ยจะรู้ดีเป็นประจำคือมาเตะกับลงเท้าครับมันจะมีอาการแบบอึกอักอึกอักเอ้ยอะไรเนี่ยเตะฉันทำไมเนี่ยแล้วชายกางเกงก็จะเลอะครับ เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูด้วย การจราจรติดๆเนี่ย ทำได้ดีนะเพราะว่า รถค่อนข้างมีน้ำหนักเบามากเลยครับแล้วก็หน้าแฮนด์ไม่ได้กว้างมากมันทำให้การมุดตัวเนี่ยคล่องแคล่วอัตราตอบสนองของคันเร่งก็ดีมากๆครับเปิดเป็นมาครับ ไม่มีหน่วงไม่มีคิดครับ และเบรกก็ดีด้วย แตะอยู่ครับยิ่งแตะหน้าหลังพร้อมกันอยู่ครับไม่มีอาการสะบัดเสียทรง แต่ว่าย้ำเตือนว่าดูสภาพผิวการจราจรให้ดีก่อน บางทีอาจมีทราย อยู่บนพื้นผิวการจราจรเราไปกดเบรกเยอะๆเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะเบรกหน้าเบรกจะเทพแค่ไหนสู้คิดแน่นอนวัดพื้น เหมือนระยะความกว้างของแฮนด์นะครับคันนี้จะกว้างกว่า แล้วก็ความคล่องตัวในการพลิกตัวซ้ายขวาเนี่ยคันนู้นง่ายกว่า คลิกจะทำได้ง่ายกว่าเนื่องจากตัวรถน้ำหนักเบานะครับ